ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ใน Roblox Map All Star Tower Defense วันนี้ผมก็จะมาโชว์โบลี่นะฮะ ห้าดาวใส่ orb นะฮะ โอเค ก็โบลี่ห้าดาวใส่ orb มีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย นะฮะ ในขั้นแรกมี damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะฮะ ยังไม่อัพนะฮะ ก็คือ damage เริ่มต้นนั่นเอง ในราคา ห้าร้อย damage ถ้าขนาดนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับ ขั้นต่อไปนะฮะ damage เพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ ถ้าโจมตีไม่เปลี่ยน ถ้าต่อไปนะฮะ เอออ่ะ ขั้นต่อไปนะฮะ โอเค ก็จะ นี่ครับ เปลี่ยนท่าเป็นพุ่งลงมาอย่างนี้ครับ damage อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่นี่เอง แล้วก็ขั้นต่อไปนะฮะ damage เพิ่มมาเป็น ห้าพันสิบห้า นะฮะ ถ้าไม่เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ เปลี่ยนการโจมตีเป็น เอ โอ อี ทั้งวงนั่นเอง แล้วก็มี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะฮะ แล้วก็มี passive ก็คือเพิ่ม damage ทุกๆ wave นะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ